Ford พาไปดัง
Phone.
Phone.
Dial name.
Name, please.
Aura.
Dialing.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่เอ
อย่าลืมที่นัดกันไว้นะ ทุ่มหนึ่งจ้า GTH On Air
โอเคค่ะทุ่มนึง GTH on Air นะคะ
จ้า ยังไงเดี๋ยวเจอกันจ้ะ
ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ นี่ก็พี่เอ ศุภชลาศัยไงคะ พี่ก็มีช่วงใหม่ของรายการนะคะสำหรับคนที่อยากดังอยากเป็นดารานี่ห้ามพลาดเลยนะคะช่วงนี้
เพียงคุณถ่าย Clip Video โชว์ความสามารถด้านการแสดง ที่คุณเล่นเป็นตัวละครในหนังเรื่องใดก็ได้ของ GTH พร้อม Upload Clip Video ไว้ที่ www.youtube.com แล้วมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน www.facebook.com/fordfiestathailand ถ้าคลิปของคุณถูกใจพี่เอ ศุภชลาศัยเตรียมนั่งรถฟอร์ดไปเข้าฉากละครหมวดโอภาสเดอะซีรีส์ปี 2 กันได้เลย
ตอนนี้พี่ก็อยู่ในกองหมวดโอภาสอีกแล้วนะ ก็พาเด็กสังกัดมาปั้น ก็น้องออร่านั่นเอง ขอเชิญน้องออร่าหน่อยจ้าเตันตันตันแต่เนนป่าป่าลูกป่า
ตื่นเต้นจังวันนี้จะได้เล่นบทอะไร
พี่ตื่นเต้นกว่าเธออีกดูแล้วตื่น โอ้มาเลยมาเลย พี่สิงขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มีบทที่ว่าต้องมาเป็นสาวเซ็กซี่
ใช่
เดี๋ยวนี้มันมีใช่เหมาะ น้องฝนกับน้องเอิร์ธหมดแล้วครับ
สวัสดีครับ ขอถ่ายรูป หนูเอิร์ธลูก หนูเอิร์ธลูก ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ ได้ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ
ถ่ายรูปหมู
หมูพอแล้วลูก
ครับ
ไม่ใช่จ่าด้วย เป็นไงน้องเขาเล่นแล้วเป็นไง ชอบไหมลูก
ชอบครับ
ชอบจ้ะอ๋อชอบที่น้องเขาแสดง
ไม่ชอบ
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยคุยที่บ้าน
ครับ
โอเคนั่นเดี๋ยวพี่ไม่กวนแล้วนะโชคดีลูก ยังไง ถ้าอยากได้งานเยอะๆก็มาอยู่โมพี่ได้นะ ดูในสังกัดพี่ได้ถ้าอยากได้งานเยอะนะลูกหนูจูนหนูจูนเดี๋ยวน้องใกล้เล่นยังไงลูกน้องยืนรอนานแล้วเนี่ย
โอ้ยคนอื่นเขาก็รอนาน
เนี่ยเส้นเลือดขอดหมดแล้ว
เอานะมันก็อย่างนี้แรกๆก็ต้องเริ่มต้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นอ้ำพัชราภาเมื่อไหร่บอกพี่นะ
Action
พยายามอยู่ลำๆเข้าไว้เดี๋ยวหนูตกเอง
พ่อหนุ่มเดี๋ยว มือห้ามมาโดนตัวนะอย่านะเดี๋ยวเสียชื่อเด็กในสังกัดพี่ น้องๆก็ซ้อมบทกัน ดูไว้ลูกดูไว้ เดี๋ยวอนาคตก็ได้ซ้อมบทเล่นอย่างนี้แหละลูกเด็กพวกนี้พี่ปั้นมาทั้งนั้นแหละเมื่อก่อนไม่มีประสบการณ์หรอก ต้องมาค่อยสอนทีละอย่างสองอย่างไปเรื่อยๆแต่หนูว่ามีแววมากทางเซ็กซี่อ่ะไม่ต้องกลัว
ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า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 เด็กในสังกัดพี่ยืนอยู่ใกล้ๆพวกพี่เขาออร่า
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
เป็นไงเลย ไหนโชว์ความเซ็กซี่ด้วยลูก จิกตาได้ลูกจิกตา เป็นไงเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่ดีครับพี่เอครับ
เด็กพี่ดีทุกคนอะตาพี่ถึงไง
อ๋อครับแล้วได้เล่นอะไรยังครับเดี๋ยวฉากไหนครับ
เล่นไปแล้วซีนใหญ่ด้วยลูกเล่นไปแล้วไงตอนลูกหลับอยู่ข้างบนน่ะ
พอดีมันว่างอะ
อ๋อจ้ะ
ระดับนี้ไม่ต้องเล่นเยอะครับพี่
จ้ะ
นอน
จัดปาร์ตี้มั่วยากันไหมเนี่ย
Action
พี่สินขารบกวนหน่อยค่ะ
ครับ
น้องเล่นวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีครับน้องดีครับคือ
ขอบคุณ นะคะ
ไอ้ทางที่เลือกให้เป็นทางเซ็กซี่เล่นหูเล่นตาใช่ไหมตาดูมีเสน่ห์อย่างเงี้ยเป็นทางที่ถูกต้องของน้องเขาแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ศิลป์มากค่ะ
ครับ
ก็เป็นคอมเมนต์นะของพี่ศิลป์น้องๆที่มีความสามารถนะอยากจะมาร่วมสนุกกันนะส่ง Clip Video แต่อย่ามาตัวเปล่านะเอาความกล้าบ้าบิ่นและความสามารถมาด้วยลูก <laughs> พี่จะรออยู่นี่
มาร่วมสนุกแบบออร่าได้นะคะสนุกมากเลยค่ะ
แล้วอาจจะเป็นอย่างน้องเขา